ท่านประธานที่เคารพกับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา โดยหลักการแล้วกับผมคิดว่าเป็นหลักการที่ดีนะครับกับผมไม่ติดใจเพียงแต่ผมขออนุญาตสอบถามท่านรองนายกนะครับในมาตราที่2นะครับ ซึ่งมาตราที่2เนี่ยเป็นมาตราที่ จะใช้บังคับได้เมื่อพ้นกำหนด90 วันนับแต่วันประกาศราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็เรียนถามตรงๆว่าทำไมไม่บังคับใช้เลยทำไมต้องรอไว้90 วัน ขอบพระคุณนะ
ครับมีท่านสมาชิกจะซักถามประเด็นอื่นได้ไหมครับ ในชั้นนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ถ้าท่านรองนายกตอบแล้วยังข้องใจก็ซักถามได้นะครับ เชิญท่านรองนายกครับท่านจะตอบเองหรือมอบผู้ชี้แจงครับเชิญครับ
ครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ตามมาตรา2ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ พระราชบัญญัตินี้จะให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับ
ครับ คุณอยู่ดูฉบับไหน <laughs> ผมก็ไม่ทันได้ดู นับจากวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจาเลยครับ